สวัสดีครับ เพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินสวยๆครับ ติดถนนทางเข้าเทศบาลธาตุทอง พิกัดก็คือบ้านหนองคันตำบลธาตุทองอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิครับ เป็นที่ดินวิวภูเขา ทำเลทองครับ สร้างบ้าน สร้างร้านวัสดุก่อสร้างสร้างตลาดสร้างรีสอร์ทบ้านพัก บ้านเช่าได้หมดครับ ที่ดินแปลงนี้เลยสวยๆ มีน้ำบ่อบาดาลโซลาร์เซลล์อย่างดีนะครับ ยาวไปตามถนน ร้อย หกสิบห้าเมตรครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นแปลงที่ หน้ากว้างติดถนนลาดยางมากที่สุดในถนนเส้นที่จะเข้าไปที่เทศบาลธาตุทองครับ ถนนตรงๆนี้เลยครับ ถนนเนียนกิ๊บ ไม่มีหลุมเลยครับ สวยๆเลย ที่ดินแปลงนี้ครับ ถ้าใครอยากได้เป็นของขวัญให้ครอบครัว ก่อนสงกรานต์นี้ติดต่อมาครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ ผมบอกเลยว่าที่ดินแปลงนี้สวยมากๆ สี่ไร่ครึ่ง ถ้าใครอยากได้เอาไว้สร้างอาณาจักรสร้างบ้านสร้างทุกสิ่งทุกอย่างได้หมด ถ้าใครอยากได้ติดต่อมาครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ ย้ำพิกัดให้อีกทีหนึ่ง พิกัดอยู่ที่บ้านหนองคัน ตำบลธาตุทอง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ถนนเส้นนี้ออกไปที่ถนนสี่เลน สองศูนย์หนึ่ง แค่ หนึ่ง กิโลเมตรครับ ถนนลาดยางอย่างดีนะครับ ห่างจากแก้งคร้อ สิบสอง กิโลเมตร ห่างจากภูเขียว สิบแปด กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดชัยภูมิแค่ หกสิบห้า กิโลเมตรครับ ห่างจากกรุงเทพมหานคร สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ขับมาจากกรุงเทพถึงถนนสี่เลน สองศูนย์หนึ่ง เลี้ยวซ้ายเข้ามาแค่ หนึ่ง กิโลเมตร ถึงที่ดินแปลงนี้เลยครับ ถ้าใครได้ไปคือ คุ้มที่สุด สุดคุ้มครับ สวยจริงๆ ผมขอลงวิดีโอนี้ไว้เลย ถ้าใครมาจบ ผมให้ราคาพิเศษไปเลย จบด่วน ก่อนสงกรานต์นี้สวยๆ นะครับ สี่ไร่ ครึ่ง วิวภูเขาสวยๆแม่น้ำไม่มีท่วมครับ บรรยากาศอย่างดี ดูเลยครับ สวยมาก ถ้าใครพร้อมจบรีบโทรมาครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ ขอบคุณครับ